มือใหม่หัดลดพุง ต้องรู้สิ่งนี้ครับ สวัสดีครับ ผมหมอโอ๊คสุภเริกษ์ Doctor Sixpack วันนี้มีเพื่อนๆคนไหนเป็นมือใหม่ แล้วกำลังจะเริ่มลดไขมัน ลดพุง เพื่อที่จะสร้างอ่าเจ้านี่นะครับอ่า sixpack สวยๆของเรา แต่เราก็ไม่ค่อยรู้นะว่าจะทำยังไงจะเริ่มยังไงดี วันนี้ครับผมจะมาสอนถึงสิ่งที่คุณต้องรู้ครับ หากคุณอยากลดพุงเพื่อที่จะสร้าง sixpack ก่อนอื่นครับเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ไขมันหรือพุงของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง หลักๆเลยความรู้ปัจจุบันนะครับเขาคิดว่านะ ไขมันหรือพุงของเรานะครับ เกิดจากการที่เรากินเข้ามามากกว่ากินออกไป ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ความรู้เนี่ยอาจจะไม่ถูกซะเลยทีเดียว เพราะอะไรครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสาเหตุ ที่เขาเรียกว่าสาเหตุที่เป็นสาเหตุหลักมากกว่าว่าแค่พลังงานเข้ามากกว่าพลังงานออกครับ อ่าแล้วสาเหตุหลักเนี้ยมันคืออะไรครับหมอสาเหตุหลักหรือหมออีกเรียกว่า ultimate cause นะครับ ultimate cause หรือว่าสาเหตุหลักที่มือใหม่ต้องรู้ก็คือพุงนะครับมันมาจาก ความผิดปกติของการทำงานฮอร์โมนอินซูลินนั่นเองครับอ้าวแล้วหมอความผิดปกติฮอร์โมนอินซูลินนี่แล้วจะทำอะไรได้แล้วแล้วมือใหม่รู้ไปแล้วได้อะไร แล้วต้องทำยังไงโอเคครับหมอบอกให้แบบสั้นๆอย่างนี้เลยฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่จะถูกหลั่งออกมา เวลาเรากินอาหารจำพวกข้าว แป้งน้ำตาล หรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่เวลาย่อยไปแล้วจะไปเป็นน้ำตาล เพราะฉะนั้นครับความอ้วนหรือว่าพุงของเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาจากว่าเรากินมากไปแล้วใช้มันออกไปน้อยไป แต่จริงๆแล้วมันเกิดควบคู่กับระบบฮอร์โมนนะครับที่ตอบสนองต่อการกิน ข้าวฟอกสี แป้งฟอกสีหรือน้ำตาลปรุงแต่งต่างๆ เพราะฉะนั้นครับสิ่งแรกเลยสิ่งแรกเลยที่หมอโอ๊คอยากให้มือใหม่รู้นะครับ ก็คือพุงเนี่ยเกิดจากเรามีอินซูลินเยอะเกินไป แล้วเราจะทำยังไงได้ เราทำได้อย่างนี้ครับ หมอโอ๊คแนะนำให้มือใหม่นะครับ ลดปริมาณข้าวขาวที่กินก่อนครับ เปลี่ยนเป็นข้าวไม่ฟอกสี ไม่ว่าจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมนิลร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าข้าวกล้องหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลดละและเลิกแป้งฟอกสี ไม่ว่าจะเป็นขนมถุงน้ำหวานนะครับกาแฟเย็นชาเย็นอะไรทั้งหลาย ค่อยๆลดลงครับ ลดปริมาณลง ค่อยๆละห่างจากมันแล้วค่อยๆเลิก แต่อาจจะมีกินบ้างนิดหน่อยได้นะ หมอให้เทคนิคว่ากินบ้างนิดหน่อยได้ อย่างสุดท้ายครับน้ำหวานทั้งหลายนะ อันนี้คือตัวดีเลย เราต้องลดละและเลิกทุกๆอย่างที่มีน้ำตาลฟอกสีทั้งหมด พอเราลดละและเลิกน้ำตาลฟอกสีทั้งหมดเหล่านี้ครับ อินซูลินของเราเนี่ยมันจะหลั่งในปริมาณกลางๆครับ แล้วจะทำให้เราเนี่ยอิ่มนาน ไม่หิวเร็ว และร่างกายของเราเนี่ยจะไม่ตุนไขมันครับ นอกจากไม่ตุนไขมันแล้ว หากเรากินข้าวกล้อง แป้งไม่ฟอกสี และน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนต่างๆ จะทำให้อินซูลินของเราเนี่ยอยู่ในปริมาณที่พอดีในร่างกาย จะเอาไขมันออกมาใช้ และในที่สุดก็ลดพุงไปได้นั่นเองครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สามารถแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้เลย ทุกๆคลิปของผมไม่มีลิขสิทธิ์อะไรเลยนะครับผมอยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี ช่วงนี้นะครับหมอโอ๊คอาจจะมาตอบคำถามเพื่อนๆได้ช้านิดหนึ่งนะ เนื่องจากว่ามีแฟนคลับของเพจคุณหมอโอ๊คเอง และแฟนคลับของเพจคุณหมอทีมเอง ทักเข้ามาใน inbox เยอะมากเลย เกี่ยวกับว่าอยากให้หมอโอ๊ค train ให้เป็นออนไลน์นะลดพุงลดส่วนคำถามที่ใครถามหมอโอ๊คมานะครับ หรือฝากไอเดียเจ๋งๆมาหมอโอ๊คจะเอามาตอบเป็นไลฟ์หรือว่าจะมาตอบเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้เพื่อที่ให้เราเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปหมอโอ๊คขอให้เพื่อนคนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี แข็งแรงมีความสุข ผมหมอโอ๊คซุปเปอร์ doctorsixpack ลาเมื่อไปก่อน สวัสดีครับ